ธวัชชัยคะปีนี้ประทับใจไหมคะเรื่องหัวข้อเนี่ยกว้างไปไหมคะข้อคิดดีๆมันรู้สึกกว้างมากเลย
ผมว่าดีนะครับเพราะว่าจุดหนึ่งที่มองเห็นชัดๆก็คือว่า น้องๆที่เลือกงานวรรณกรรมแล้วก็หลากหลายมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
บางบางเรื่องผมก็ต้องยอมรับเลยว่าผมไม่รู้นะฮะ
ผู้ใหญ่ยังไม่เคยอ่านเลยใช่ไหมคะค่ะ
ครับผู้ใหญ่ไม่เคยรู้แล้วก็เรียนรู้ไปกับน้องๆด้วยนะครับ แล้วก็ หลากหลายของโรงเรียนก็เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะเรามีเรามีโรงเรียนสมาชิกใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะฮะก็ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็อย่างที่อาจารย์ปัญญาบอกว่า น้องๆเราไม่ได้มองแค่ อุดมศึกษานะครับผมว่ากลุ่มมัธยมก็กำลังจะหลุดจากคำว่าภาพประกอบแล้ว นะน้องๆพยายามทำความเข้าใจแล้วก็
อ๋อ
ที่สนุกกว่าปีแรกๆเพราะว่าเรื่องมันหลากหลายจริงๆนะแล้วก็ผมคิดว่าจุดที่ น้องๆฉลาดที่จะเลือกนะฮะเรื่องแล้วก็วิธีการนำเสนอผมว่าน่าสนใจ
เท่าที่ดูพัฒนาการมาตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนถึงจนถึงปีที่สี่เนี่ย เริ่มมีความหวังไหมคะกับวงการศิลปะคุณธวัชชัย
ก็จริงๆเราก็มี
สำหรับเด็กรุ่นใหม่อะค่ะ
ครับเราก็เราก็มีว่าที่ศิลปินเต็มไปหมดแล้วนะครับ
โอ้โห
ครับแล้วก็ผมหวังว่า อีกไม่กี่ปีน้องๆก็คงเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็จบไปเป็นศิลปินที่มีคุณภาพแต่ผมว่าสิ่งที่ศิลปินกลุ่มนี้จะมีมากกว่าศิลปินกลุ่มอื่นก็คือได้มีโอกาสได้หยิบงานวรรณกรรมเข้ามาใช้ด้วยนะฮะแล้วก็การตีการตีความเรื่องใดเรื่องหนึ่งผมว่าใช้ใช้พลังความคิดมากเป็นพิเศษ